Shell Advanced Production The Master Class Series เจฟโอ ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์ การเปลี่ยนลูกสูบ เริ่มจากขันน็อตสลักเกลียวทั้ง 3 ออกจากฝาครอบตัวเครื่องด้านข้างนะครับ ขันน็อตสลักเกลียวทั้ง 4 ออกจากฝาครอบตัวเครื่องด้านบน เอาฝาครอบวาล์วออก จากนั้นใช้เครื่องมือขันน็อตในลักษณะทวนเข็มนาฬิกาให้ครบ 100 รอบครับ ดึงเครื่องมือออกและหมุนทวนเข็มนาฬิกา 80 รอบ ต่อมามาที่ตัวปรับตั้งตัวดันโซ่สายพาน ผมจะใช้เครื่องมือขันน็อตสลักเกลียวด้านข้างออก เอาตัวปรับตั้งตัวดันโซ่สายพานออกมา ใช้มือหมุนน็อตสลักเกลียวออกเพื่อนำเพลาลูกเบี้ยวออกมาครับ ต่อมาให้ใช้เครื่องมือถอดประกอบน็อตสลักเกลียว เอาละครับ ตอนนี้ผมจะขันน็อตสกรูตรงฐานออกมา เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเราจะผูกสาย cable tie เพื่อดึงตัวสายพานเอาไว้ ดึงมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ และดึงฝาสูบออกมา ฝาสูบออกมาแล้วนะครับ ต่อมาผมจะดึงกระบอกสูบออกจากตัวเครื่อง เป็นอันเรียบร้อย นำน็อตฝาสูบออกมาจากตัวเครื่อง ตรวจสอบอีกครั้งนะครับว่าคุณขันน็อตฝาสูบออกมาจากตัวเครื่องแล้ว เอาสลักประเก็นเสื้อสูบออกจากตัวเครื่อง ใช้คีมหนีบสายท่อน้ำเลี้ยงกระบอกสูบเพื่อนำผนังเสื้อสูบออกมา ตรวจสอบสลักที่ใช้ล็อกผนังเสื้อสูบ ถอดประกอบวงแหวนลูกสูบหรือปริ้นล็อกสลักลูกสูบออกมาตามด้วยสลักลูกสูบ เอาละครับ ตอนนี้เรานำสลักลูกสูบออกมาแล้ว แหวนลูกสูบ กระโปรงลูกสูบ เอาประเก็นเสื้อสูบออกมา ใช้คัตเตอร์ขูดเอากาวทาประเก็นออกและเก็บผิวให้เรียบร้อย ใส่น้ำมันหล่อลื่นที่แหวนลูกสูบครับ ใส่ประเก็นตัวใหม่เข้าไป ตามด้วยลูกสูบ เติมสารหล่อลื่นเพิ่มเข้าไปที่ลูกสูบ ประกอบกลับเข้าไปที่สลักก้านสูบครับ ใส่ทิชชู่รองไว้กันปริ้นสลักสูบตกลงไปข้างในกระบอกสูบ ต่อมาผมจะประกอบวงแหวนลูกสูบ ตรวจสอบอีกครั้งให้แน่ใจว่าใส่วงแหวนลูกสูบอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เอาทิชชู่ที่กั้นไว้ออกมานะครับ ประกอบประเก็นอันใหม่ ก่อนที่เราจะเอากระบอกสูบประกอบกลับเข้าไปให้ใส่สารหล่อลื่นเพิ่มเข้าไปที่ลูกสูบอีกครั้งที่บริเวณรอบๆ และที่ตัวกระบอกสูบ จากนั้นประกอบลูกสูบกลับเข้าไปนะครับ สอดสาย cable tie ที่เชื่อมกับตัวสายพาน ค่อยๆขยับ และตบให้เข้าที่ ตอนนี้เราประกอบกระบอกสูบกลับเข้าตำแหน่งเดิมเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้คือประเก็นฝาสูบอันใหม่ ประกอบน็อตฝาสูบทั้งสองเข้าไปตามตำแหน่ง ต่อมาประกอบฝาสูบ ใช้ค้อนยางค่อยๆทุบลงเบาๆ โอเคครับ เข้าที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะมาดูที่น็อตสลักเกลียวกันนะครับ ขันน็อตสลักเกลียวให้แน่นตึงมือตามตำแหน่งคริสครอสดังนี้ เช็คให้ดีว่าคุณประกอบมันเข้าไปตามจุดทั้งหมด เพราะตอนนี้เครื่องมือมีความลื่นมาก ยังเหลืออีก2ตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะขัน torque อีกครั้ง ปรับระดับประแจปอนอยู่ที่ 40 นิวตันเมตร ขัน torque ของน็อตสลักตามลำดับกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะเอาฝาครอบสเตเตอร์ออกมานะครับ เริ่มจากการใช้เครื่องมือถอดประกอบน็อตสลักเกลียวออกตามจุดนะครับ จากนั้นนำฝาครอบสเตเตอร์ออกมาเราจะเห็นสเตเตอร์อยู่ด้านใน ใช้เครื่องมือขันสเตเตอร์ให้ตรงกับตำแหน่งที่กำหนดไว้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราปรับมันตรงตามตำแหน่งแล้ว ต่อมาเราจะประกอบเพลาลูกเบี้ยวกลับเข้าไปที่สายพาน ปรับตำแหน่งให้ตรง จากนั้นตัด cable tie ออก ลองขยับสายพานให้ตรงจุดที่ทำตำแหน่งไว้ เอาล่ะมันเริ่มจะเข้าที่แล้ว เรียบร้อยแล้วมันเข้าที่ตามตำแหน่งพอดีแล้วครับ จากนั้นผมจะใส่น็อตสลักเกลียวของมันเข้าไป และใช้ประแจขันน็อตอีกครั้งให้เข้าที่ ต่อมาตั้งระดับที่ตัวดันโซ่สายพาน และประกอบกลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมของมัน ใส่น็อตสลัก และใช้ประแจขันให้เข้าที่ ตั้งระดับที่ตัวดันโซ่สายพานอีกครั้ง จากนั้นใช้เครื่องมือปรับสเตเตอร์ ให้ตรงกับตำแหน่งที่กำหนดไว้อีกครั้งหนึ่ง ตรวจสอบตำแหน่งของเพลาลูกเบี้ยวอีกครั้ง ประกอบกระบอกฝาสูบกลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ใช้ค้อนยางทุบเบาๆ และขันน็อตสลักกลับเข้าไป อย่าลืมต่อสายท่อน้ำเลี้ยงกระบอกสูบกลับเข้าไปด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อมาดูที่ฝาครอบวาล์ว ตัวนี้คือซีลกันฝาครอบวาล์ว ให้ติดมันลงไปที่ฝาครอบวาล์ว ใช้มือกดให้แน่น และประกอบกลับเข้าไปที่ตัวเครื่อง จากนั้นใช้ประแจประกอบน็อตสลักทั้ง4ตัวเข้าด้านบนที่เดิมครับ ขันน็อตสลักเกลียวให้แน่นตามตำแหน่งที่ตรงข้ามกัน ต่อมาเรามาดูที่ตัวฝาครอบโรเตอร์ ให้ประกอบมันกลับเข้าไป ใช้มือดันให้เข้าที่ พร้อมขันน็อตสลักเกลียว ปิดรูน้ำมัน สิ่งสุดท้ายที่เราจะเช็คคือหัวเทียน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จบขั้นตอนการตั้งจังหวะการเปลี่ยนลูกสูบ ศึกษา Shell Advance Masterclass ในขั้นตอนต่อไป